สร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างหนักนะคะต่อขั้วการเมืองที่เรียกตัวเองว่าฝ่ายประชาธิปไตยค่ะเมื่อศาลฎีกามีคำพิพากษาว่านางสาวพรรณิกาวานิชโฆษกคณะก้าวหน้ามีความผิดฝ่าฝืนจริยธรรมร้ายแรงตามกฎหมายกรณีโพสต์ข้อความพาดพิงสถาบันโดยวินิจฉัยนะคะมีคำพิพากษาโดยให้ถอนสิทธิ์รับสมัครเลือกตั้งตลอดไปและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยให้ถอนสิทธิ์การรับสมัครเลือกตั้งตลอดไปและไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งนี้นะคะศาลฎีกามีคำพิพากษาเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมาค่ะเพราะแม้วันนี้นะคะพรรณิกาค่ะไม่ได้เป็นสสแต่อย่าลืมว่าเธอเองมีบทบาททางการเมืองนะคะในฐานะแกนนำคณะก้าวหน้าค่ะมีแนวคิดเชื่อมโยงกับพรรคก้าวไกลและยังเคยไปปรากฏตัวค่ะร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลเมื่อครั้งที่พรรคก้าวไกลค่ะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลหลังการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่ผ่านมาแน่นอนว่านะคะวันนี้มีปฏิกิริยาจากสสพรรคก้าวไกลด้วยกันหลายคนค่ะออกมาแสดงความเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคนะคะที่ออกมาบอกว่าเป็นเรื่องที่ยากจะรับได้ถือว่ารุนแรงมากและก็ผิดหวังกับสิ่งที่เกิดขึ้นขณะที่โตโต้ปิยรัตน์จงเทพค่ะสสกทมพรรคก้าวไกลก็นำสสของพรรคนะคะแถลงข่าวที่รัฐสภาค่ะโดยระบุนะคะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือการใช้มาตรฐานทางจริยธรรมขององค์กรทางอิสระมาใช้กับนักการเมืองและเมื่อคุณพรรณิกานะคะถูกตัดสิทธิ์การรับสมัครเลือกตั้งตลอดไปตลอดจนไม่มีสิทธิ์ในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองเช่นนี้ค่ะย่อมกระทบกับพรรคก้าวไกลไปด้วยโดยปริยายนะคะเนื่องจากคุณพรรณิกาค่ะก็คือเพื่อนร่วมอุดมการณ์ทางการเมืองตั้งแต่ก่อตั้งพรรคอนาคตใหม่จนมาถึงพรรคก้าวไกลวันนี้ค่ะและหากไม่ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองนะคะก็น่าสนใจค่ะพรรณิกานะคะก็มีสิทธิ์ที่จะขยับขึ้นมาเป็นแถวหน้าค่ะเมื่อพ้นโทษแบนจากคดียุบพรรคอนาคตใหม่ที่ผ่านมาซึ่งโทษแบนสิบปีนะคะก็จะครบในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะวันนี้ต้องยอมรับว่าปัญหาของพรรคก้าวไกลนะคะก็คือการหาตัวผู้เล่นได้ยากค่ะในแถวที่สองแถวที่สามนะคะหลังจากที่ผ่านช่วงยุคของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและก็ล่าสุดคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ก็ประกาศลาออกจากการเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะหากมองในอีกมุมหนึ่งค่ะกรณีที่คุณพรรณิกานะคะถูกศาลฎีกามีคำพิพากษามีคำวินิจฉัยลงโทษที่ค่อนข้างรุนแรงเช่นนี้ค่ะทั้งการเพิกถอนสิทธิ์การรับสมัครเลือกตั้งตลอดไปตลอดจนไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งใดๆทางการเมืองนะคะจากกรณีการโพสต์พาดพิงสถาบันค่ะกำลังถูกจับตาค่ะว่าอาจจะมีแกนนำในพรรคก้าวไกลค่ะที่เคยโพสต์ข้อความในลักษณะพาดพิงและก็โจมตีสถาบันค่ะอาจจะต้องซ้ำรอยกับกรณีของคุณพรรณิกาตามมาด้วยกันอีกหลายคนค่ะ